คุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญอย่างที่พี่ย่าเกริ่นเลยนะคะ คือทำเอาหัวใจเดียนและพี่แจ็คด้วยไหม
ด้วยจ้ะ
เออกระชุ่มกระชวยไปหมดเลย เพราะว่าเป็นน้องๆนะคะ น้องใหม่จาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี และเขามาพร้อมกับซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยนะ ชื่อเรื่องก็คือเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก Boys in Love ค่ะ
หัดรักด้วยนะ
หัดรักจ้าคุณเพราะใช้คำว่าเปิดเทอมน่าจะเด็กมากจริงๆ ก่อนจะได้ชมกันวันแรกค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายนนี้เราเลยชวนน้องๆมาพูดคุยกันก่อน เดี๋ยวไปพบกันเลยนะคะ น้องลูก น้องมิก โชกุน แอสตัน เคน และพอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้พี่พูดชื่อไปแล้ว แต่คุณผู้ชมเขาอยากจะรู้จักเป็นรายคนค่ะ ให้น้องๆแนะนำตัวกันเอง แล้วก็รวมถึง character ในเรื่องด้วยค่ะ มา
ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมลูค ภีมสรรค์นะครับ รับบทเป็นกิจครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมมิคเมธัสครับ รับบทเป็นเชนครับ สวัสดีครับ ผมโชกุนครับ รับบทเป็นคิมครับ
สวัสดีครับ ผมแอสตันครับ รับบทเป็นม่อนครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมเคนกันทีนรับบทเป็นเปอร์ครับ
สวัสดีครับ พอครับ รับบทเป็นต้าครับ
เอ้ยแบบน่ารักสดใส แต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยคือฟังดูมันเป็นเรื่องแบบความรักวุ่นๆกับแบบวัยใสใช่ไหมคะ เล่าเรื่องย่อให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะขอตัวแทนน้องเคนไหมอ่ะลูกลูกอ่ะลูกมา
เพื่อนบอกรู้เพื่อนบอกรู้
ลูกเพื่อนบอกไม่แล้วพอหันไปหาเคนเคนเลิกลากเลย
อะไรลูกบอกหน่อยบอกหน่อย
ได้ก็ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อเรียกว่าความสัมพันธ์ในรั้วโรงเรียนดีกว่าครับ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยพวกผมจะอยู่ที่เรียกว่าม หก เทอมสุดท้ายละ
ค่ะ
ใช่ทุกคนก็จะเหมือนต้องตัดสินใจทำอะไรที่ตัวเองอยากทำแล้ว เพราะว่ากำลังจะแยกทางกันไปต่อใช่ ก็จะมีหลาย ๆ มุมมองเลยครับ แบบมีทั้งความรักแบบ
เพื่อน
เพื่อนความรักแบบคู่ หรือว่าจะเป็นคือจะมีหลายหลายหลายคู่หลายแบบเลยครับ ต้องเรียกว่าครบรสแน่นอนแล้วก็ใช่น่า
เห็นตัวอย่างแล้ว พี่ถึงขั้นอุทานว่าแน่ เออดูสิคือแบบน่ารักมากน่าจะใกล้ไปแล้วนะเออนี่เห็นไหมล่ะ
เอ้ย
คุณคะโดยสารสาธารณะยังไงให้หวานได้ขนาดนั้นคะงง
รถมันโยก
อ๋อ
นี่รถโยกเอ้ารถมันโยก
แรงนะ
เออ
โชเฟอร์เบิร์นเบรก
เบรกกระทันหันอ่ะคุณเขาเลิกเบรกแล้วนะเออเออนี่เหมือนเราดูกันแล้วหนึ่งซีนเนาะ
นี่แค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
นี่แค่น้ำจิ้มมีมากกว่านี้อีกไหมในเรื่อง
โอ้โหมากกว่าเยอะเลย
มากเลยไม่ได้มีแค่หวานๆนะครับ จริงๆแล้วนี่ถ้าเกิดดูใน trailer ดีๆนี่มีร้องไห้ด้วย
มีดราม่าด้วย
ดราม่า
โอ้หลายอารมณ์เลยเหรอ
ใช่แล้วครบรสเลย
เออ อุ้ยน่าดู เอางี้มาที่ชีวิตจริงของแต่ละคนกันบ้าง ตอนนี้เรียนอะไรกันอยู่อะคะ
เรียนหนังสือ
เรียน
นี่ไง
นี่ไง
เด็กเริ่มเล่นเราแล้ว
เอาแล้ว
ก็ผมผมเรียนอยู่ที่คณะบาไซจุฬาครับใช่คณะเดียวกันกับ
ปีอะไรแล้วปีอะไรแล้ว
ผมปีสามน้องแอสตัน
จริงๆพี่รู้เป็นรุ่นพี่ของผมที่คณะครับ
อ๋อ
ผมเจอกันบ่อยๆ
เราปีอะไรฮะ
ผมปีหนึ่งครับเพิ่งเข้าเลย
เฟรชชี่เฟรชชี่รับน้องไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับ
เมาซิรุ่นพี่เป็นยังไงฮะ
เออ
แทบจะไม่ได้เจอเลยนะ
ไม่แต่ว่า
เอาลูก
ปีสามเขาเรียนน้อยกว่า
ใช่ผมปีสามมันจะเริ่มวิชาน้อยลง
อันนี้คือดูแก้ตัวหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่
เรื่องจริงเรื่องจริง
จริงเรื่องจริงใช่ใช่ใช่
อ่ะมาลูกคนต่อมา
ครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่บัญชีบริหารของธรรมศาสตร์ครับ เป็นหลักสูตรตรีควบโท
นี่รุ่นพี่อยู่นี่
นี่รุ่นน้อง
อ๋อนี่รุ่นพี่
ฝากตัวด้วยนะครับ
กี่ปีนะ
เจอรุ่นพี่เขาบ้างไหมลูก
เดี๋ยว ถ้าเจอแปลกแล้ว น่าจะหลายสิบปีอยู่
อ๋อรุ่นพี่รุ่นน้องนะปีอะไรนะลูกปีอะไรนะ
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งรหัสอะไรฮะตอนนี้
โอ้โห
คุณตอกย้ำตัวเองนะเนี่ย
ก็ต้องนี่ไงหก
หกเท่าไหร่นะหกหกเจ็ด
หกเจ็ดหกเจ็ดศูนย์
ไม่ต้องหันมามองพี่
เราเราใกล้ๆกันใช่ไหมครับ
เออสิบเจ็ดปีเอง
คุณกล้ามากอ่ะโชกุนลูก
ครับ เรียนอยู่มสวครับ เอกการแสดงและกำกับครับโคไซครับโคไซ
รถติด
อ้าว
นี่ก็รุ่นน้อง
อ้าวสวัสดีครับ
เดียนึกว่าลูกศิษย์
คือนอกจากนอกจากว่าเป็นรุ่นน้องแล้ว นี่เป็นอาจารย์อยู่ที่โคไซด้วยลูก
ไหว้อาจารย์ลูก
ไหว้อาจารย์เรียกลูก
เดี๋ยวเผื่อไว้เจอกันปีอะไรแล้วอ่ะ
ปีหนึ่งครับปีหนึ่ง
อ๋อเพิ่งเข้ามา
อาจารย์อย่าดุนะอย่าดุน้อง
โอเคโอเคได้
ต่อไปต่อไป
เหมือน
ก็เหมือนที่พี่รู้บอกผม
อยู่บาไซจุฬาครับนวัตกรรมบูรณาการ
ค่ะ
ปีหนึ่งปีหนึ่งมา
ของผมเรียนอยู่บัญชีจุฬาปีสองครับ
ปีสอง
พอครับ
อยู่ ศิลปากรครับ ไอ ซี ที ปีหนึ่งเหมือนกันครับ
โอ้ศิลปากร
เด็กศิลปากร
ใช่
ปีอะไรล่ะครับปีอะไรล่ะครับ
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งเหมือนกัน
โอ้โหแต่ละคนคือเฟชชี่จริงๆเรื่องนี้เป็นวัยที่ไม่ต่างจากเขาในชีวิตจริงเลย
ค่ะ
เออนะคะเพราะฉะนั้นในการเล่นมันก็จะมีความแบบพวกหนูแบบพอมาเจอกันครั้งแรกพอเข้ากองแล้วมันมีความสนุกสนานขนาดไหนหรือว่าเราต้องเกรงต่อกันหรือยังไงอะลูก
ก็
สนุกเลย
สนุก
สนุกได้เลย
ด้วยความที่เป็นเด็กผู้ชายมารวมตัวกันมันจะวุ่นวายนิดนึง
สงสารพี่คนดูแลเหมือนกันเนาะ
ไม่แต่ว่าพวกผมไม่ได้ดื้อมากใช่ไหม
ใช่น่ารักน่ารัก
ใช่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 ยังพอคุมได้อยู่
แต่ว่าคนหนึ่งที่เขาอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานมากกว่าคนอื่นอ่ะมิกเอออ๋อได้ เป็นไงคะพี่ชายอย่างพี่วินเมธวินเขาได้มีการแนะนำอะไรในการทำงานบ้างหรือเปล่า
โอ้โหเอาจริงๆก็อาจจะดูไม่ดีแต่ว่าพี่ชายผมไม่ค่อย
รู้ยังไงรู้คำตอบเลยอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยได้แนะนำอะไรขนาดนั้นด้วยความที่เขาอยากปล่อยให้เราให้เราไปเจอด้วยตัวเองก่อน ซึ่งผมก็ชอบชอบในการกระโจนไปเจอเองก่อนครับแต่ถ้าถ้าเกิดว่าเราไปเจอแล้วเกิดอุปสรรคหรือว่าเจอเจออะไรที่เราไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พี่ชายเราก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำเสมออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย อาจจะเปิดมาถ้าวินดูอยู่อาจจะใจสั่น แต่ว่าปิดแล้ว
โอ้นะ
ดี
support น้อง
ใช่นะคะเอามาที่แอสตัน แอสตันเนี่ยคือดูเป็นหนุ่มขี้อาย แต่ว่าพอมาเล่นคู่กับโชกุนที่เขาก็เหมือนมีประสบการณ์มาแล้ว มีการละลายพฤติกรรมช่วยกันยังไงบ้างไหมคะ
ก็จริงๆแล้วก่อนมาถ่ายซีรีส์อะครับผมรู้จักกับโชกุนอยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันใน จี เอ็ม จี เอ็ม เอ็ม ที วี
อ๋อ
แล้วก็พอมาแสดงอะไรอย่างงี้ด้วยกันก็แบบไม่ค่อยเก่งก็แบบสนิทแล้วไม่ต้องไม่ต้องเครียดอะไร
อ่าใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็เออก็มีอะไรก็คุยกับแอตตันตลอดครับแบบว่าเรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็เขาเหมือนเพื่อนสนิทผมคนหนึ่ง
นอกรอบก็คุยกันใช่ไหมฮะ
ใช่
คุยครับคุยครับสนิทกันเห็นในจอสนิทกันยังไงก็นอกจอก็สนิทกัน
คือ ก็คือการที่โชกุนมีประสบการณ์แล้วผมก็สามารถพึ่งพาเขาได้ตลอดเหมือนกัน
อ่า
เขาก็ให้คำแนะนำผมอะไรอย่างงี้ตลอด
คนก็แนะนำผมเหมือนกัน
คุณแนะนำอะไรกันเหรอคะ
คุณจะแนะนำอะไร
เราคุยกันแค่เรื่องงานเราก็เสร็จแล้วอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเราเนี่ยให้ดูไลน์ไม่ได้เลยนะฮะ ว่าคุยอะไรกันบ้าง
ไม่แล้วน้องปรึกษาอะไรกันเอออ่ะ
เออ
เอาจริง ๆ ส่วนมากก็เหมือนแบบเออเรื่องมหาลัยเรื่องชีวิตประจำวันอะไรอย่างงี้ก็
เรื่องส่วนตัวด้วยไม่ใช่แค่งาน
ใช่
ทุกเรื่องเลย
อ๋อ อ่ะมากันที่อีกหนึ่งคน
ครับ
ที่บอกว่า อุ๊ย ตอนที่แบบเปิดกองครั้งแรกเนี่ยเขาถึงขั้นนอนไม่หลับเลย ใครคะ
ผมเองครับ
มันเป็นยังไงอะลูก
ตื่นเต้นมากผมแบบปิดไฟตั้งแต่สี่ทุ่มอะนอนจริงตีสาม
ฮะแล้วเขานัดกองกี่โมงฮะ
ตีสี่
เด้อ
เช้าเลย
กี่โมง
ตีห้า
จำได้ไหม
เช้า
เขาก็ไม่ต่างนะ
แทบจะไม่ได้นอนเลยสิครับ
ใช่ผมแบบกลัวไงกลัวพูดไม่ได้กลัวตื่นเต้น นั่งท่องทั้งคืนเลยครับแบบนอนไปแล้วท่อง แต่มีคำเดียวนะ
อะไร
ฮะ
พูดคำเดียวตั้ง
พูดว่า
พูดว่าเด็กใหม่ปะเห็นปีนี้บอกมีบอกว่าเอาลืม
นั่น
มันเลยต้องท่องอันนี้
ผมตื่นเต้นนะเดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวต้องไปดูเอง
อ๋อโอเค
จำไม่ได้
โอเคเออน่ารักอ่ะ เนี่ยตื่นเต้นอีกแล้วนะคุณผู้ชมกลับไปนอนหลับนะลูกนะ โอเคนะ คือเรียกได้ว่าเหมือนแบบเป็นผลงานเรื่องแรกแล้วของหนูมีเรื่องอะไรอีกไหมที่แบบเราจะต้องเอาออกมาเมาส์มอยมีไหมลูก เมาส์กันหน่อยเนี่ย
ที่เล่นคู่กันที่เล่นคู่กันเคยเล่นด้วยกันแล้ว
อะ
เล่นด้วยกันแล้วเคยเล่นใน Heart Killer ครับ
อ่า
เป็นซีรีส์ของผมเป็นเล่นน้องของพี่เฟิร์สครับ
ครับ
พี่เฟิร์สเขาตัง
อ่า
ใช่ก็ได้ทำงานร่วมกันแล้วรอบหนึ่งครับ
แล้วเป็นไงพอมาเรื่องนี้
แล้วเป็นไง มาเจออีก
เออ
ก็สนิทมากขึ้น เพราะตอนแรกผมเกรงๆ ไม่ค่อยกล้าคุยกับเขา แต่เขาเป็นคนแบบ extrovert ใช่
อ่า
แล้วก็แบบทำงานรอบหนึ่งรอบแรก ๆ ก็ไม่ค่อยสนิทกัน
ฮะ
แล้วก็สนิทกันมากขึ้นครับ เพราะว่าทำงานเรื่องนี้ด้วย
เอ อสนิทกันมากขึ้นนะคะ แล้วสำหรับลูคกับมิกล่ะ
ก็ต้องเรียกว่าพวกเรารู้จักกันมานานอยู่แล้ว
เรารู้จักกันมาตั้งแต่ประถมเลย
ใช่
ตั้งแต่ประถม
เรียนเรียนโรงเรียนเดียวกันครับ
ใช่ครับ
เอาโลกกลมแล้วก็กลับมาเจอกันอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่สมัยเด็กเรียนอยู่
กลับมาเจอกัน
ก็คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเจอกันด้วย
ด้วยการทำงาน
ด้วยการทำงานนะครับใช่แต่พอได้มาเจอกันก็แล้วยิ่งรู้ว่าต้องมาคู่กันอีกก็ตกใจครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ดีใจที่
ใช่
ที่ได้เล่นคู่กันแล้วก็อุ่นใจขึ้น พอได้แบบมาทำงานร่วมกันจริง ๆ ก็รู้สึกสบายใจขึ้น แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนไกลตัวอะไร
ใช่ครับ
ใกล้ตัวเลย
เออเป็นคนใกล้ตัว เนี่ยคือเรื่องราวอ่ะคุณผู้ชมนี่ขนาดพูดคุยกับน้องเนาะในตัวจริงแต่ละคนก็คือเขาจะน่ารักเนาะ
มีเสน่ห์
มีเสน่ห์มี character ของตัวเองด้วยนะคะ แต่ว่าในเรื่องเดี๋ยวเราให้เคนฝากซีรีส์เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
มา
ครับ
ก็ฝากซีรีส์เรื่องเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก Boys in Love
คือเมื่อกี้เคนเหมือนแบบอะไรรู้ไหม
เรียกเรียกสกิ
เพื่อนจะทำตามกูไม่ได้ เพื่อนแบบ
ไปสิ
ตามอยู่แล้ว
ไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งกัน
เพื่อนไม่หักหลังใช่ไหมลูก
ไม่หัก
โอเคไม่หักหลังไม่หักหลังโอเคอ่ะต่อต่อ
ครับก็ on ก็ on air ทุกวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มครึ่งห้องช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
ครับ
แล้วก็ดูออนไลน์ได้ที่ ไอ คิว ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน iQIYI เวลาสามทุ่มครึ่งครับ
วันอาทิตย์นี้นะพลาดไม่ได้
ใช่ เริ่มต้น
ตอนแรก
ยี่สิบ เมษายนนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนแรกเริ่ม ยี่สิบ เมษายน
น่าดูมากเนาะ
น่าดูน่าดู
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
โอเค พวกพี่จะคอยติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ พี่จะไล่ชื่อให้ถูก ขอบคุณลูคขอบคุณมิก ขอบคุณโชกุน แอสตัน ขอบคุณเคนและพ่อค่ะ